อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เนี่ยเรามาพูดถึงข่าวคราวเรื่องราวของซีรีส์ทาง MCU ที่เราจะได้ชมกันในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ถึง สาม เรื่องด้วยกันครับ แน่นอนว่าเรื่องแรกที่เราจะได้ชมหลังจากหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy Volume ทรี เนี่ยนั่นก็คือซีรีส์ Secret Invasion ที่จะสตรีมมิ่งที่ Disney Plus ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับ ซึ่งณตอนนี้ก็เริ่มมีการโปรโมทซีรีส์เรื่องนี้มีการปล่อย footage ภาพการประชาสัมพันธ์ต่างๆ มากมาย รวมถึงที่ทาง Twitter ของ Marvel Studio เองเนี่ยก็ออกมาประกาศเกี่ยวกับซีรีส์อีก สอง เรื่อง ที่เราจะได้ชมกันในช่วงปลายปี ซึ่งซีรีส์โลกิซีซั่นที่ สอง ครับ เราจะได้ชมอย่างเป็นทางการในวันศุกร์ที่ หก ตุลาคม และก็ยืนยันแล้วว่าโลกิซีซั่นที่ สอง จะมีจำนวน episode ทั้งหมด หก episode หรือ หก ตอนด้วยกัน ซึ่งถ้าเรานับช่วงวันเนี่ยวันที่ หก ตุลาคมไปจนถึง สิบ พฤศจิกายน หก สัปดาห์ อี พี ที่ หก อี พี สุดท้ายจะไปบรรจบในวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งนั่นก็คือวันกำหนดฉายของหนังเรื่อง The Marvels ตรงนี้แหละครับอัครวิเคราะห์ว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่หนังและก็ซีรีส์ของทาง MCU จะปิดฉากซีรีส์ในวันฉายหนัง The Marvels ในวันเดียวกัน อัครมองว่าอาจจะต้องมีการปรับอะไรบางอย่างเล็กน้อยครับ ถ้าเราจำได้ซีรีส์ Hawkeye เนี่ยมีการปล่อย สอง อี พี แรกพร้อมกัน ทำให้สัปดาห์ในการฉายซีรีส์จาก หก สัปดาห์กลายเป็น ห้า สัปดาห์ อัครมองว่าซีรีส์โลกิอาจจะเป็นลักษณะเดียวกัน เพื่อไม่ให้ตอนสุดท้ายของซีรีส์ไปชนกับวันฉายหนัง The Marvels นั่นเองนะครับ หรืออีกทางเลือกหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องเลื่อนการฉาย อี พี สุดท้ายถัดออกไป แต่อัครคิดว่าณตอนนั้นกระแสของหนัง The Marvel น่าจะมากลบซีรีส์โลกิมากกว่า มันอาจจะไม่เป็นผลดีเท่าไหร่ หรือไม่แน่นะครับ ซีรีส์โลกิอาจจะมีกระแสแรงกว่าหนังเรื่อง The Marvels ก็เป็นได้ ไม่รู้ว่าทาง Disney และก็ทาง Marvel Studio จะมีกลยุทธ์ตรงนี้อย่างไรนะครับ อีกซีรีส์เรื่องหนึ่งนั่นก็คือซีรีส์ Echo ครับ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้กำหนดสตรีมมิ่งอย่างเป็นทางการวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน หลังจากหนังเรื่อง The Marvel ฉายไปแล้วในช่วงต้นเดือน แต่ความน่าสนใจอยู่ที่ว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยนะครับจะปล่อยออกมาทีเดียวครบทุกตอนเลยครับ แต่เรายังไม่ได้ทราบอย่างเป็นทางการเหมือนซีรีส์ Secret Invasion แล้วก็ซีรีส์ Loki ว่าประกาศไป หก ตอน แต่ซีรีส์ Echo นั้นยังไม่ได้ประกาศว่าจะมีกี่ตอน แต่จะปล่อยออกมาทุกตอนรวบเดียวเลยครับ ประเด็นตรงนี้เนี่ยทาง Marvel Studio ได้บอกรายละเอียดว่าจะเป็นการลองเชิงการตลาดครับว่าถ้าจะลองปล่อยซีรีส์รวดเดียวเลยเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อกระแสแล้วก็ผลตอบรับหรือไม่ แล้วซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็เลื่อนวันสตรีมมิ่งทั้งๆที่ปกติแล้วเนี่ยจากเดิมณปัจจุบันนั้น Marvel Studio จะปล่อยสตรีมมิ่งซีรีส์ในวันศุกร์นะครับกลายเป็นปล่อยสตรีมมิ่งวันพุธ เหตุผลนี้ก็คงต้องเป็นที่ความเหมาะสมของช่วงเวลา เพราะว่าอย่าลืมว่า Disney Plus เนี่ยไม่ได้มีแค่ Marvel ยังมีอาณาจักรของ Star Wars Pixar รวมถึง Original ของ Disney เอง แล้วก็ National Geographic อัครคิดว่าทางสตูดิโอเองเนี่ยอาจจะคิดมาอย่างละเอียดรอบคอบแล้วล่ะครับว่ามันน่าจะมาในช่วงเวลาไหนมากกว่ากันครับ ก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่อไปอัครก็มีโปรโมชั่นจากสปอนเซอร์มาแนะนำใครที่ชอบดูหนังแล้วก็ซีรีส์จากทาง Netflix และอยากดูแบบพรีเมียมอัครแนะนำ Netflix Premium ครับ จากทีมงานของ NF Theater ซึ่งก็สามารถสมัครได้ในราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง คอหนังอย่างเราไม่ควรพลาดครับ โดยเฉพาะซีรีส์ไทยเกาหลี รายการทีวีโชว์สารคดีแอนิเมะสุดมัน ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและก็ทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูก็ไม่หาย มีแอดมินดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหารกับเพื่อนอีกแล้ว พิเศษเลยตอนนี้สำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่อง Akara Channel นะครับลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกสิ้นเดือน หากใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับทาง NF Theater นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสรุปได้เลยนะครับว่าในปีนี้ครับเราจะได้ชมซีรีส์ของ Marvel สาม เรื่องแบบจุใจเลยก็คือซีรีส์เรื่องแรก Secret Invasion ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ ซึ่งก็จะเป็นซีรีส์ที่ทำให้เราได้รู้จักกับ Nick Fury มากขึ้น รวมถึงที่มาที่ไปของตัวเขา และก็ภารกิจที่เขาไปอยู่ที่นอกโลกนั้นเขาทำอะไร เพื่อเชื่อมโยงต่อไปยังหนังเรื่อง The Marvels ครับ นอกจากนี้เนี่ยเผ่าพันธุ์ที่สามารถแปลงร่างกลายเป็นคนอื่นได้อย่าง Skrull เนี่ยหรือบางคนก็จะเรียก Skrull การเดินทางของกลุ่มเผ่าพันธุ์นี้ ตั้งแต่ไทม์ไลน์จากหนังเรื่องกัปตัน Marvel จนมาถึงในเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยระยะเวลาห่างของเส้นเรื่องเนี่ยสามสิบ กว่าปีมาแล้ว การใช้ชีวิตอยู่ของเผ่าพันธุ์ต่างดาวพวกนี้มันจะส่งผลกระทบอะไรในจักรวาล MCU นะครับ ประเด็นนี้ต้องติดตามกันในซีรีส์เรื่องนี้แล้วล่ะครับ ส่วนซีรีส์โลกิซีซั่นที่ สอง สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือสตรีมมิ่งในวันที่ หก ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซีรีส์มีจำนวน หก ตอนด้วยกัน ซึ่งแน่นอนว่าเป็นการเล่าเรื่องราวจักรวาลคู่ขนานตัวแปรต่างๆ ก็จะมีการขยายขอบเขตเรื่องราวมากขึ้น รวมถึงตัวละคร Kang the Conqueror เราอาจจะได้เห็นที่มาที่ไปของเขาจากซีรีส์เรื่องนี้ ก่อนที่เขาจะมาเป็นนักท่องกาลเวลา แล้วก็สร้างผลกระทบต่อจักรวาลรวมถึง The Multiverse Saga นี้ด้วยครับ ส่วนซีรีส์ Echo นั้นเนี่ยนะครับสตรีมมิ่งที่ Disney Plus ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เล่าเรื่องราวต่อจากซีรีส์ Hawkeye ก็ถือว่าเป็น spin-off ต่อจากซีรีส์เรื่องนั้น ที่มีตัวละครเอกอย่างมายาโลเปส รวมถึงความสัมพันธ์ของเธอกับ Kingpin ที่เราเห็นในเรื่องราวก่อนหน้านั้นนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าซีรีส์ทั้งหมดนี้ ใครยังไม่ทราบหรือใครที่ไม่ได้เป็นแฟนทาง Marvel แต่สนใจที่อยากจะรับชมเนี่ยซีรีส์ของทาง MCU ทั้งหมดสตรีมมิ่งที่ Disney Plus นะครับ ถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็น Disney Plus Hotstar ต้องสมัครสมาชิกที่จะเข้าชม ไม่สนับสนุนให้ดูของเถื่อนตามออนไลน์ฟรีต่างๆ รวมถึงในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ หนังเรื่อง Ant-Man and the Wasp Quantumania ก็ได้ลงสตรีมมิ่งที่ Disney Plus เป็นวันแรกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่สมัครสมาชิก Disney Plus อยู่ในปีนี้เราก็จะได้จุใจไปกับคอนเทนต์ของทาง Marvel อย่างเต็มรูปแบบแน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าใครมีเป็นอะไรเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่อัคราพูดมานี้นะครับ หรือใครมีคำถามครับ ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ อย่าลืมโปรโมชั่นดีๆที่อัคระมาแนะนำนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะชม Netflix ราคาถูก อย่าลืมแอดไลน์ในการสมัครชม Netflix Premium กับทางทีมงาน เอ็น เอฟ Theater ที่อัคระก็ได้แปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างนั่นเองครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ